รู้สึกดีใจมากเลยค่ะพี่ได้ทั้งรถได้ทั้งทองได้ทั้งโทรศัพท์มาที่เดียวคุ้มมากค่ะ
ได้ทองหนึ่งสลึงครับกับหูฟังของ Marshall ครับ <laughs> ดีใจมากครับ
อีซูซุสยามซิตี้ดีจริงๆ
อีซูซุสยามซิตี้ดีจริงๆ
จูมืออ่อนห้อยมืออ่อนแนมตากันหวานข้างแน่มาบาดใจน้องแท้ น้องแท้ผัวแพ้จ้าดูทุกแหงฝ่าฟ้าแล
โอ้สุดยอดเลยครับแม่ ไม่น่าเชื่อว่าความสุขจะเกิดขึ้นแบบนี้ครับแต่มันเกิดขึ้นแล้วเพราะนี่คืออีซูซุสยามซิตี้เพราะฉะนั้นติดตามพวกเราไว้ให้ดีนะครับกิจกรรมดีๆแบบนี้ในปีหน้าจัดเต็มเหมือนเดิมและที่สำคัญครับใครที่รักอีซูซุครับจบกับเรารับรองสู้ทุกคันดันทุกเคสที่นี่ครับอีซูซุสยามซิตี้โอ้โห สุดยอด
ฟังแกเราความรักยังจำแกสู้ทนทำแกนำมาลายเป พอทุกเรื่องก็ต้องมายืนละเลงละลายละทำเพลงให้จังหวะ มาอยากย้ายละสายเอวลอยสายที่ความดีได้ขึ้นละทีกะตา